Apex Legends Mobile เนี่ยจะมาวันไหน แล้วก็คุณภาพในเกมเนี่ยจะเหมือน PC กับคอนโซลไหม วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะครับ เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะพวกผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER เนาะวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารกับเกมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกม Apex Legends Mobile นั่นเองนะครับ ก็ Apex Legends เนี่ยก็เป็นเกมที่พัฒนาโดยค่าย EA Sport นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะก็สำหรับเกม Apex Legends เนี่ยตอนแรกนะครับมันจะเป็นเกมทาง PC กับคอนโซลมากกว่า แต่ในวันนี้นะครับหรือว่าใน ไม่กี่วันนี้ทางของ ฝ่าย CEO ของ บริษัท EA Sport นะครับได้ประกาศยืนยันว่า Apex Legends เนี่ยจะเปิดให้บริการจะเปิดให้เล่นแบบ Soft Launch ในปลายปี 2020 นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ต้องติดตามหรือว่ารอคอยกันเยอะอยู่นะครับตัวเกมมือถือสำหรับตัวอย่างกราฟิกในเกมหรือว่าตัวภาพในเกมเนี่ยอันนี้ยังยืนยันไม่ได้ว่าจะเหมือนนะครับสักแค่ไหนเพราะว่าทางของค่ายเกมเนี่ยยังไม่บอกมาเลยทีเดียวว่าจะเหมือนกันแค่ไหนนะครับตามที่ผมเดาเนี่ยก็น่าจะมีความคล้ายคลึงเนาะเพราะว่าเป็นเกมที่ port จาก PC ลงมามือถือก็จะมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากก็อย่างเช่นพวก Fortnite LOL ประมาณนี้นะครับคือกราฟิกเนี่ยเขาน่าจะเอาลดหลั่นหรือว่าลดกราฟิกที่สวยงามจากระดับคอมลงมามือถือ แต่ว่าก็อาจจะกินพวกความจำหรือว่าทรัพยากรมากขึ้นก็คือ Fortnite อาจจะถ้าเป็น Fortnite นะครับ Fortnite เนี่ยจะกินทรัพยากรโทรศัพท์8กิกเลยนะครับแต่ว่า Apex นะครับก็ผมเดาเลยนะก็น่าจะใช้ความจำเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเกมแนว Battle Royale สไตล์ ยิงกันด้วยเพราะว่ามันต้องโหลด map โหลดอะไรต่างๆนะครับเราก็รอดูกันต่อไปนะครับตัวของการเปิดให้บริการเนี่ยเขาก็จะเปิดให้บริการเป็นแบบ Soft Launch นั่นเองนะครับก็ Soft Launch เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Soft Launch คืออะไรนะครับบางคนจะรู้แล้วบางคนจะไม่รู้นะครับ Soft Launch ของตัวเกมนี่ครับมันจะเป็นตัวเป็นเวอร์ชั่นทดสอบหรือว่า beta นั่นเองนะครับก็จะเป็น เกมที่เอาไว้ ให้ผู้เล่นเล่นก่อนใครก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นเกมตัวจริงนะครับเพราะว่าบางเกมเนี่ยเขาออกมาเขาเปิดตัวเลยนะครับไม่ต้องมีระบบทดสอบอะไรนะครับแต่ว่าเกมของหลายเกมหรือหลายค่ายเขาก็ทำเป็นระบบ Soft Launch เพื่อเอามาทดสอบก่อนว่ามีอะไรบกพร่องก่อนหรือว่ามีอะไรที่จะ ปรับปรุงแก้ไขใน patch ที่จะออกเป็นเวอร์ชั่นเต็มนะครับก็เลยให้ทดสอบเป็นแบบ Soft Launch เลยนะ Soft Launch ก็ตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้เลยนะครับก็เป็นเวอร์ชันทดลองนี่เองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นั่นเองนะฮะโอเคนะครับตอนนี้นะครับก็ได้มีลิงก์โหลดในแอป TapTap มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เราเนี่ยไปลงทะเบียนนะครับเพื่อจะลุ้นรับการเล่นก่อนใครเลยนะครับเมื่อเกมเปิดนะครับเราก็สามารถเข้าไปรับไปดาวน์โหลดเพื่อเล่นเกมได้เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าทาง ของสกอตแลนด์เนี่ยจะเปิดให้บริการทั่ว ทั้งประเทศหรือเปล่าหรือว่าจะเปิดเป็นประเทศหรือว่าจะเป็นทั่วโลกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้พัฒนาของ EA หรือว่าค่ายเกมนั่นเองนะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะเดี๋ยวถ้าสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปลงทะเบียนไว้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้ล่างคลิปนี้ครับก็ลงทะเบียนได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Apex Legends นั่นเองนะครับก็ถือว่ามีค่อนข้างที่จะน่าเฝ้ารอคอยอยู่เหมือนกันว่าปลายปีนี้จะได้เล่นกันหรือเปล่านะสำหรับคนหลายคนที่รอกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจบเพียงนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรคลิปอัปเดตเกมหรือว่าคลิปจัดอันดับหรือว่าคลิปเล่นเกมนะครับก็รอดูกันต่อไปเนาะว่า จะเป็นคลิปอะไรนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมไหนหรือว่าเกมอะไรนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม